สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับวันนี้มาเอาอ้อยนะครับ มาตัดอ้อยนะครับ เพื่อที่จะนำไปให้กับพ่อใหญ่นะครับ นี่นะครับ เต็มรถแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็อิ่มท้องได้หลายมื้อหลายวันอยู่นะครับสำหรับช้างเชือกเดียวนะครับพ่อใหญ่นะครับ แต่ว่าการที่ตัดนะครับ มาดูระยะทางนะครับ ไกลนะครับนู่นนะครับ จากข้างในลึกนู่นเลยนะครับ แบกออกมานะครับ ก็นะครับกว่าจะเต็มนะครับ ก็ใช้เวลานะครับ นานนะครับ มาตั้งแต่เช้ามืดนะครับ เช้าตรู่เลยนะครับ ก็นะครับเนื่องจาก มาดูทางตรงนี้นะครับ น้ำไหลผ่านนะครับ เข้าไม่ได้นะครับรถถอยเข้าไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ต้องเบรกนะครับ ต้องเบรกนะครับ เดี๋ยวนะครับ รถจะติดหรือว่าขึ้นไม่ไหวนะครับ จะลำบากเพราะว่ามาคนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะหานำไปให้กับพ่อใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ครับเสร็จจากตัดอ้อยนะครับ ก็มาตัดต้นไม้นะครับ ต้นไม้ ก็คือต้น กันหุงนะครับ หรือว่า เอาเรียก ชื่อนะครับอื่นนะครับ ก็ไม่ทราบนะครับ นี้นะครับก็คือต้นกันหุงนะครับ ต้นไม้นะครับที่ช้างนะครับกินนะครับ ก็อีกชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหน้าแล้งส่วนมากนะครับชาวช้างก็หายากลำบากนะครับ ก็ต้องหา อาหารธรรมชาติอาหารป่านะครับ ก็คือต้นไม้นี่เองนะครับนี่นะครับก็ตัดกิ่งนะครับ ตัดก้านของต้น นี้นะครับนานเพื่อที่จะนำไปให้พ่อใหญ่กินด้วยนะครับ ก็เสริมนะครับ เสริมจากอ้อยนะครับ เป็นอาหาร ป่านะครับ อาหารป่าอาหารธรรมชาตินะครับ เป็นต้นไม้ครับ ช้างก็จะกินนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็อาจจะเป็นยาของช้างด้วยนะครับ เพราะว่า ช้าง เป็นสัตว์นะครับ สัตว์ธรรมชาติเนาะครับเขาก็อาจจะ เนื้อตัวนะครับข้างในนะครับก็อาจจะป่วยอาจจะเป็น อะไรนะครับเราไม่ทราบนะครับ ก็คือยานะครับสมุนไพรยาโบราณยา ธรรมชาตินะครับ ของช้างนั้นก็คือต้นไม้นะครับ ต้นไม้เองนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็ตัดแล้วนะครับ แล้วซึ่งตอนนี้ก็ เต็มรถแล้วนะครับ ก็อาจจะตัดไปไม่เยอะนะครับ พอให้พ่อใหญ่ได้กินนะครับ นี่นะครับ ก็มีอีกหลายชนิดนะครับ ที่ช้างกินได้นะครับ ต้นไม้อีกหลายชนิดนะครับ ที่ช้างกินได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะนำขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่โตนะครับ
มาถึงแล้วนะครับ มาถึงพ่อใหญ่แล้วนะครับ อาหารของพ่อใหญ่ตอนนี้นะครับ นำให้พ่อใหญ่กินนะครับ พ่อใหญ่ก็อยากโกรธนะครับพ่อใหญ่เพราะว่า มาสายนะครับ วันนี้เนื่องจากไปหาอาหารมาให้นะครับ อย่าเพิ่งโกรธนะครับ อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับพ่อใหญ่นะครับดูนะครับ ต้น ถ่อนนะครับ ต้นถ่อนนั่นเองครับ ที่ไปตัดมานะครับ วันนี้ก็ไปตัดอ้อยนะครับ รวมทั้ง ตัดต้นไม้นะครับ กิ่งไม้มาให้กับพ่อใหญ่ด้วยนะครับ ดูนะครับกินน่าอร่อยมากเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับอ้อยก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เต็มรถเลยนะครับ สำหรับกิ่งไม้แล้วก็อ้อยจะนำไปลงที่บ้าน พี่ควานจอยนะครับ หรือว่าที่บ้านช่องสามสาวดาวซิ่งนั่นเองนะครับ ก็จะพาไปลงไว้กินช่วงกลางวัน เพราะว่า ช่วงกลางวันนะครับหลังจากนี้พ่อใหญ่ก็จะไปร่วมกิจกรรมอยู่ที่นั่นนะครับ มีช้างอยู่ด้วยกันนะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมหลายเชือกอยู่นะครับ ดูนะครับเสียงโอ้โหนะครับเสียงดูดปากพ่อใหญ่นะครับ กินน่าอร่อยมาก มาดูนะครับแผลของพ่อใหญ่ช่วงเช้านะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ล้างแผลนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นรอยนอนกดทับด้วยนะครับ เป็นแผลนะครับของพ่อใหญ่ เพราะว่านะครับพ่อใหญ่นอนข้างเดียวนะครับ ข้างนี้เพราะว่าอีกข้างนะครับ อีกข้างของพ่อใหญ่นั้น ก็เป็นแผลเพิ่มมาอีกนะครับ ก็คือตรงขานะครับ เนื่องจาก ช่วงตกมันนะครับ ช่วงตกมัน ก็ไม่สามารถที่จะล้างแผลทำแผลให้ได้นะครับ ก็เลยนะครับแผลก็เลย อักเสบนะครับ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาซ้าย ขาฝั่งขวานะครับ ของพ่อใหญ่ตอนตกมันนะครับ ว่าเป็นแผลกดทับเช่นเดียวกันครับ ตอนแรกก็จะบวมนะครับ บวมน้ำนะครับ พอนอนทับนานๆนานๆก็จะแตกเป็นหนองครับ เป็นหนองไหลออกมา เนื่องจากอาการตกมันก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าล้างได้นะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับหายตกมันแล้วนะครับก็ยังล้างลำบากเลยนะครับพ่อใหญ่ดิ้นนะครับไม่ยอมให้ทำแผลนะครับบริเวณขา ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แผลที่นอนกดทับ เกิดจากอากาศเย็นนะครับ เย็นนะครับ แล้วก็ทำให้ดินตรงนั้นแข็งนะครับ แล้วบวกกับน้ำหนักตัวนะครับ พ่อใหญ่นอนทับนานๆนะครับ ก็เกิดแผลกดทับ ฝั่งนี้นะครับมาดูนะครับแผลของพ่อใหญ่นะครับ ฝั่งขาตรงนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะบีบได้นะครับ จับได้นะครับดูนะครับ ขนาดเข้ามาก็ยังหดๆเสียวๆนะครับ เพราะว่าเคยล้างแผลนะครับ แล้วพ่อใหญ่ก็เสียวฝั่งนี้นะครับ เจ็บอีกอย่างหนึ่งครับ ตาฝั่งนี้ก็มองไม่เห็นด้วยนะครับ พอเจ็บแล้วนะครับพ่อใหญ่ก็จะระเวงนะครับระเวง เอง นี่นะครับดูเหมือนม้วนงวงเลยนะครับ เจ็บนะครับ เพราะว่าล้างแผลนะครับล้างแผลเคยล้างแผลช่วงเช้านะครับพ่อใหญ่ก็เจ็บนะครับระแวงนะครับ เพราะว่าแผลใหม่นะครับ ก็อาจจะเจ็บนะครับปวดนะครับ อีกอย่างหนึ่งอากาศหนาวเย็นด้วยนะครับ เดินตามเลยนะครับพ่อใหญ่ นี่นะครับ โอ้นึกว่าแต่ นำกล้วยนะครับนำกล้วยให้กินนะครับเพราะช่วงเช้าจะป้อนยานะป้อนยาเนื่องจากวันนี้มาสายนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ป้อนยานะครับใส่กล้วยนะเอากล้วยยาใส่กล้วยแล้วก็ป้อนนะครับป้อนใส่ปากเลยนะครับ ก็อย่าโกรธนะครับพ่อใหญ่นะครับเพราะว่า ไปตัดอ้อยนะครับไปหาอาหารมาให้วันนี้ก็เลยมาสายนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ